เลโก้ บริษัทผู้ผลิตของเล่นสัญชาติเดนมาร์ก ประกาศแผนเตรียมทุ่มเงินกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ 3.3 หมื่นล้านบาท เพื่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ในเวียดนาม เพื่อตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้นในเอเชีย และทำให้ห่วงโซ่อุปทานมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้น หลังได้รับผลกระทบจากโรคโควิด-19 ซึ่งเลโก้นี้นะครับก็เป็นของเล่นในรูปแบบตัวต่อพลาสติก ซึ่งเริ่มผลิตครั้งแรกที่เมืองบิลลุนประเทศเดนมาร์ก โดยในช่วงแรกนะครับก็ผลิตจากไม้ และต่อมาเลโก้ก็มีลักษณะเป็นชิ้นพลาสติก มีหลากหลายสีสัน และมีลักษณะเหมือนก้อนอิฐมีขนาดต่างๆนะครับ มีปุ่มและร่องเพื่อการประกอบโดยไม่ต้องใช้กาว เพื่อให้ผู้เล่นนั้นนำไปสร้างสรรค์ต่อเป็นรูปร่างต่างๆ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีมากกว่า 6,000 ชุดเลยทีเดียว โดยโรงงานแห่งนี้นะครับก็จะเป็นโรงงานปลอดคาร์บอนแห่งแรกของเลโก้ ก็จะถูกสร้างขึ้นห่างจากศูนย์กลางธุรกิจของประเทศอย่างโฮจิมินห์ซิตี้กว่า 50 กิโลเมตร โดยจะเริ่มดำเนินการก่อสร้างในครึ่งหลังของปี 2564 และมีกำหนดการเดินเครื่องการผลิตครั้งแรกในปี 2567 และการเติบโตขึ้นของบริษัทเลโก้นะครับก็ได้เร่งตัวขึ้นตลอดในช่วงการระบาดครั้งใหญ่ของโรคโควิด-19 โดยทำสถิติสูงสุดในช่วงครึ่งปีแรกของปี 64 โดยมีรายรับที่เพิ่มขึ้นถึง 46% ซึ่งหลังจากเลโก้นะครับได้พิชิตยุโรปและสหรัฐอเมริกา บริษัทเองก็ได้ตั้งเป้ามาที่เอเชีย ซึ่งมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วในจีน โดยร้านค้าแบรนด์ของตัวเองหลายร้อยแห่ง รวมถึงโรงงานในเจียซิงที่ได้เปิดตัวไปแล้วในปี 2559 ที่ผ่านมานะครับ ทั้งนี้เองเลโก้ก็ได้ใช้เวลาราว 18 เดือนในการสำรวจสถานที่ต่างๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อสร้างโรงงานแห่งใหม่ และก็ได้รับข้อเสนอที่ดีมากมาจากเวียดนามนะครับ ซึ่งก็ได้ชี้ให้เห็นถึงทักษะของประเทศและการเปิดกว้างในด้านความยั่งยืน ตลอดจนความใกล้ชิดกับประเทศอื่นๆ เพื่อลดระยะในการขนส่งสินค้า โดยโรงงานแห่งใหม่นี้นะครับ ก็จะเกิดการสร้างงานประมาณ 4,000 ตำแหน่งในอีก 15 ปีข้างหน้า